พระเพลิดแพร้วแพรวพิไลไทยเรืองรัตน์ พระพิพัฒน์พดุงประชาสวัสดิ์ศรี พิสุทธิ์พราวผ่องฟ้าส่องธานี พระพันปีศรีวิสิทธิ์เกริกกฤษไกร สุภการเฉลิมพระชนมพรรษา นบพระบาทราชมารดาบุญญาสมัย มงคลล่าแผ่อาณาประชาไทย น้อมดวงใจพักเทิดไทยอภิวัน กราบไตรรัตน์จรัสชัยวิไลเลิศ พรประเสริฐจงประสิทธิ์วิจิตรสรร อภิบาลพระพันปีเนื่องนิรันดร์ พระแม่ขวัญของปวงชนทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนาลิกอติภักดิ์แสงสนิทกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยพนักงานบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด รัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง